<laughs> ดูตัวเลขก็อาจจะตื่นตะลึงใช่ไหม แต่ว่าหลายคนอาจจะถามว่าแล้วไอ้ teraflops เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วเราจะเชื่อถือมันได้มากแค่ไหน อันนี้เล่าแบบไม่ได้เป็นคนมีความรู้เชิงเทคนิคอะไรมากนะครับ ประมาณว่าไอ้ตัวเลข teraflops เนี่ยการคำนวณนะครับ เกี่ยวกับการพูดถึงประสิทธิภาพเชิงกราฟิกนะ ซึ่งบางคนก็บอกว่าตัวเลข teraflops เนี่ยเชื่อไม่ได้หรอกใช้ไม่ได้หรอกนะ คือมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆนะครับที่ทำให้เครื่องแรงหรือว่าไม่แรงนะ ก็มีคนยกตัวอย่างเช่นเอ่อ PlayStation เนี่ยนะกับตัว Xbox เงี้ย PlayStation ห้า เครื่อง teraflops น้อยกว่าใช่ไหม แต่ว่าก็สามารถทำให้ตัวเกมที่เล่นเนี่ยไหลลื่นได้นะครับ มีการ optimize นะเกมบน PlayStation บางเกมที่เป็น Exclusive อะมีการ optimize มาดีกว่าก็ไหลลื่นกว่า teraflops เนี่ยไม่ได้เป็นตัวการันตีนะครับว่าจะทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมมันจะดีสุดขีดเนาะในขณะเดียวกันเนาะบางเกมถ้าเกิด optimize มาไม่ดีนะครับต่อให้เครื่องแรงแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่ได้ให้ประสบการณ์ที่ดีอาจจะมีกระตุกอาจจะมีโหลดกราฟิกอะไรไม่ทันก็มีเหมือนกันนะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามตัวเลขสูงกว่ามันก็น่าจะดีกว่าในภาพรวมนี้ในความคิดลุงแมวนะคือสเปคแรงกว่ามันก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าตัวเลข rog Ally เนี่ยมันมีความหมายยังไงนะครับ สองจุดแปด teraflops ของตัวรุ่น Z1 นะครับแล้วก็ แปดจุดหก teraflops ของรุ่น Z1 Extreme นะ Nintendo Switch เนี่ยถ้าเกิดเราถือแบบถือเล่นปกติเนี่ยนะครับเหมือนที่คุ้นเคยกันเนี่ยรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามเก้า ศูนย์จุดสี่ แถวนี้นะครับ อันนี้คือ teraflops ของตัว Nintendo Switch ซึ่งน้อยมากนะน้อยมาก ถ้า dock นะถ้าเอาเสียบกับตัว dock อะครับ docking อะนะก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า teraflops ซึ่งน้อยมากเหมือนกันเนาะน่าจะแรงกว่าตัว Nintendo Switch แบบ handheld นะครับแบบไม่ dock เนี่ยประมาณ เจ็ด เท่านะเออแรงกว่า เจ็ด เท่านะครับ อันนี้คือแบบคร่าวๆ เราจะได้รู้ถึงขุมพลังเนาะต่อไปนะครับตัว PlayStation สี่ เนี่ยนะตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ หนึ่งจุดแปดสี่ teraflops นะครับผมถ้าเล่นเกม Play สี่ ได้นะปัจจุบันก็ยังสามารถเล่นเกม Play ห้า ได้ด้วยใช่ไหม Current Gen เนี่ยยังสามารถเล่นได้เกือบทุกเกมนะเกือบทุกเกมนะครับยกเว้นบางเกมที่กินสเปคโหดจริงๆก็ไม่ได้นะแต่ก็ยังพอไหวอยู่แต่อาจจะอืดแบบอืดมากนะครับอันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหก teraflops นะเอาตัวล่างนะก็ rog Ally เนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด teraflops ใช่ไหมก็จะแรงมันไปอีก หนึ่งจุดสอง teraflops นะครับก็เกือบไม่ถึงเท่าอะเนาะแต่ก็แรงกว่าเยอะแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปเทียบกับตัว Extreme นะโอ้โห หนึ่งจุดแปด หาร แปดจุดหก นะครับแรงกว่ากันไปประมาณ สี่จุดเจ็ด เท่านะครับผมจากตัว PlayStation สี่ นะซึ่งก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันก็เป็นเครื่องที่นานแล้วเนาะส่วนตัว PlayStation สี่ Pro นะคือ สี่จุดสอง teraflops นะครับผมนั่นหมายความว่าไงนะณจุดนี้มีความแตกต่างนะหมายความว่าถ้าเราเลือกรุ่น Z1 นะครับรุ่น Z1 คือรุ่นเล็กเนี่ยนะตัว PlayStation สี่ Pro อ่ะจะแรงกว่านะเราคิดงี้นะเพราะว่าตัว PlayStation สี่ Pro สี่จุดสอง teraflops นะครับในขณะที่ตัว Z1 เนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด teraflops นะครับ รับได้ไหมนะ รับได้ไหมนะ การที่เครื่องที่ออกมานะครับ จะสเปคต่ำกว่า PlayStation สี่ Pro ซึ่งแน่นอนสำหรับลุงแมวเองนะ PlayStation สี่ Pro เนี่ย แม้แต่เกมที่เล่นประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นลุงแมวก็รู้สึกว่ามันเริ่มอืดแล้วนะ อย่างเช่น Far Cry ห้า เนี่ย รู้สึกเลยว่ามันอืดแล้ว frame rate สามสิบ เออไหวไหมอะไร <laughs> หรือว่าจะหกสิบนี่โอ้โห น่าจะยากนะ แต่ต้องไม่ลืมว่าตอนนั้นเราอาจจะเล่น สี่ เค หรือเปล่าลุงแมวไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้มันอยู่บน handheld เป็นหลักนะ เล็กๆนะครับ เจ็ด นิ้วมันอาจจะไหวก็ได้นะ แล้วก็เปิดพวกเอ่อ เอฟ เอส อาร์ ช่วยใช่ไหม แปดจุดหก teraflops เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าประมาณ สอง เท่านะ สอง เท่านิดๆนะครับ ของ PlayStation สี่ Pro ซึ่งก็โอเคนะ ก็โอเค ทีนี้เรามาดู current gen นะครับผม ตัว PlayStation ห้า นะ PlayStation ห้า เนี่ยอยู่ที่ สิบจุดสาม teraflops นะครับผม ตัวเนี้ยไม่เท่า PlayStation ห้า นะ ตัว rog Ally นะฮะ ถ้าเป็นตัวเล็กนี่โอ้โหต่างกันเยอะนะ ตัวเล็กเนาะ สองจุดแปด ก็ต่างกันเยอะอยู่นะ สาม เท่ากว่านะครับผม ก็อย่างมีนัยสำคัญนะ ในขณะที่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบอะตัวใหญ่นะครับ เอ่อ z one Extreme เนี่ย แปดจุดหก teraflops เนี่ยก็ไม่เท่ากับ PlayStation ห้า นะ แต่ว่าก็โอเค ก็โอเค Series S เนี่ยอยู่ที่ สี่ teraflops นะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการโฆษณาว่า Series S เนี่ยสามารถที่จะเล่นเกม เอ่อ current gen ได้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็แรงกว่า Xbox Series S ไปอยู่เท่ากว่าก็น่าจะโอเคนะ อืมอืมอืมส่วนแน่นอนนะครับ ตัวที่แรงที่สุดในตลาดณปัจจุบันนะครับผมก็คือตัว Series X นะฮะ อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง teraflops ซึ่งก็ถ้าเราดูตัว Ally เนี่ย ถือว่าห่างไกลทีเดียวนะครับ แปดจุดหก teraflops นะก็เอ่อแต่ก็ถือว่าโอเคนะลุงแมวว่า เพราะนั้นถ้าถามลุงแมวณจุดนี้ถ้าราคาต่างกันแค่ สามพันสามร้อย สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาตัวบนน่ะ Extreme จบเลยนะ มันสู่อนาคตนะครับผม เพราะว่าถ้า save เงินอีกประมาณเท่านี้ ต่างกันไม่เยอะขนาดนี้ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องซื้อตัวตัวต่ำกว่าเนาะ ตัว Ryzen z one เฉยๆอ่ะ เป็น z one Extreme ไปเลยนะครับ อืม แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าถ้ามันเข้าไทยมันจะต่างแค่นี้จริงหรือเปล่านะ ตัว gap ของสองเครื่องอ่ะ ถ้าเกิดต่างกันแค่ประมาณ สามสี่ พัน ให้ถึง ห้าพัน เลยอ่ะสุดๆเลย ถ้าประมาณนี้ก็ยังน่าคิดนะ แต่ถ้าเกิดต่างกันแบบ แปดพัน อะไรอย่างนี้ก็ห่างกันมากเกินไป อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที พอฟังงี้แล้วนะ คุณคิดว่ายังไงนะครับ เอาอีกทีนะ ตัวบนนะครับผม z one Extreme เนี่ย อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เนาะ สองหมื่นหนึ่งพัน แต่มันคงไม่ใช่ สองหมื่นหนึ่งพัน ไม่ใช่ สามสิบ นะ อาจจะ สองสี่ สองห้า แถวๆเนี้ยนะ รู้ไหมว่าไม่น่าเกิน สองหก นะสุดๆแล้วแบบถ้าไปสามนี่รู้ไหมว่าโหดไปนะครับ อันนี้หมายถึงว่าราคาศูนย์นะ ไม่ใช่ราคาเครื่องหิ้วนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว Z1 เฉยๆเนี่ยที่หกร้อยเหรียญนะโดยประมาณนะครับ จริงๆมันคือ หมื่นแปดพัน ถูกไหม หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน สองหมื่น แถวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องหนึ่งนะ เอ่อ Z1 เนี่ยประมาณ สองหมื่น นิดๆนะ ถ้าตามนี้นะครับ แล้วก็ตัว เอ่อ z one extreme เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน อะไรแถวนี้ไม่น่าเกินนี้นะ ซื้อไหม ซื้อไหม ซื้อตัวไหนนะครับ ซื้อตัวไหนก็บอกกันมาได้ ไม่มีขายหรอก ยังไม่มีขายนะ ขอให้ศูนย์ไทยมาเปิดตัวด้วย คิดยังไงก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้นะครับ ผมเล็งตัวไหนไว้นะ แล้วก็ถ้าเขามาขายในเมืองไทยคิดว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ซื้อไหมนะ นี้มีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยนะ Zelda ก็ออกใช่ปะ ลุงต้องไปเอา Zelda ต้องไปเอาจอยโปร Zelda ต้องไปเอา เอ่อ Carrying Case Zelda แล้วก็เดี๋ยวยังมี Nreal Air ที่เป็นอะแดปเตอร์ให้แกะอีก แหม คนโม้ <laughs> ไปแล้วครับ ขอให้มีความสุขใกล้วันหยุดทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่วันถัดไป สวัสดีครับผม